บทนำ การมาถึงของยุคใหม่แห่งกองทัพอากาศไทย สวีเดนได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่เมื่อมีการส่งมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด JAS39E Gripen ให้กับประเทศไทยอย่างเป็นทางการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การส่งออกอาวุธทั่วไปแต่ถือเป็นการประกาศศักยภาพของกองทัพไทยในเวทีโลกและยังเป็นครั้งแรกที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ต้อนรับการปรากฏตัวของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ทันสมัยที่สุดจากยุโรการเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศของไทยเท่านั้นแต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตามองด้วยความประหลาดใจและระมัดระวัง JAS39E Gripen เทคโนโลยีล้ำยุคจากสวีเดน เครื่องบินขับไล่ jas39e Gripen หรือที่หลายคนเรียกว่า gripen e คือการพัฒนาใหม่ล่าสุดของตระกูล gripen ที่โด่งดังไปทั่วโลกมันถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงประหยัดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและที่สำคัญที่สุดคือความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องยนต์ GEF 414G ทรงพลังให้แรงขับมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนเรดาร์ EC รุ่น Raven ES 05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงทำให้ gripen e ไม่เพียงแต่โจมตีได้แต่ยังป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธนำวิถีสมัยไห มาได้อย่างยอดเยี่ยมโหลดอาวุธหลากหลายรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศมี TR ขีปนาวุธโจมตีเรือ BS-15 และอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะหลายชนิดกล่าวได้ว่า gripen e คือเครื่องบินที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นสมดุลแห่งความคุ้มค่าและประสิทธิภาพเหมาะสมกับการใช้งานของประเทศที่ต้องการพลังทางอากาศระดับแนวหน้าแต่ไม่ต้องการแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลเหมือนเครื่องบินรบสหรัฐหรือรัสเซีย เหตุผลที่ไทยเลือก gripen e กองทัพอากาศไทยไม่ใช่หน้าใหม่กับ gripen เพราะปัจจุบันไทยได้ประจำการ gripen C D อยู่แล้วที่ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานีและพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในด้านการป้องกันน่านฟ้าได้อย่างดีการอัปเกรดสู่ gripen E รุ่นใหม่จึงถือเป็นก้าวต่อไปที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ 1. เพิ่มสมรรถนะการรบ gripen E มีพิสัยการบินไกลขึ้นอาวุธทันสมัยขึ้นและระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวล้ำ2ความเข้ากันได้กับระบบเดิมทำให้การเปลี่ยนผ่านจาก gripen C D มาสู่ E เป็นไปอย่างราบรื่น 3. คุ้มค่าต่อการลงทุนค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการถูกกว่าหลายรุ่นแต่ประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่าเล4เสริมอำนาจการป้องปรามการมี gripen E ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องคิดหนักก่อนจะละเมิดน่านฟ้าของไทย ผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้าประจำการของ gripen E ในไทยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียอาจต้องพิจารณาการอัปเกรดฝูงบินของตนเพื่อไม่ให้เสียเปรียบในเชิงเทคโนโลยีเวียดนามและฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังจับตามองจีนและทะเลจีนใต้อาจมองการก้าวกระโดดของไทยเป็นแรงกระตุ้นให้พัฒนากำลังทางอากาศเช่นกันจีนและสหรัฐอเมริกายิ่งต้องเฝ้าสังเกตเนื่องจากการมี gripen E ในภูมิภาคนี้อาจเป็นตัวแปรสำคัญต่อสมดุลเชิงยุทธศาสตร์นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินรบแต่เป็นการส่งสาร ยานว่าไทยพร้อมที่จะยืนหยัดในระดับแนวหน้าของภูมิภาค ความแตกต่างที่ทำให้ gripen e เป็นตัวเลือกพิเศษ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไทยถึงไม่เลือก F-35 หรือ Su-35 ที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้คำตอบคือ gripen e มีจุดแข็งที่แตกต่างราคาและค่าดูแลต่ำกว่ามากเหมา